แล้ววันนี้โคตรเหม็นนะข้างหลังร้านอะ ออกมาคิดเงินให้หน่อยใครวะ พี่อย่ามารอหนูไม่มีใครอยู่หน้าเคาน์เตอร์ตลกใหญ่เลย หนูนั่งดูกล้องอยู่นี่หนูนั่งอยู่โต๊ะผู้การ ซีซีใครอะกะเรีย เดี๋ยวมาครับ อายุ21 ปีจ้า พาสุดหล่อมาซื้อนมนี่ใครอะ ไม่เห็นมีใครอยู่หน้าเคาน์เตอร์เลย คีฮอกแล้วมั้งใครมันอะ ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อย อ๋อพี่มดเหรอ ไม่เห็นหน้าพี่มดนานมาก พี่มดไม่ไปทองเหรอคะ คนใต้เหรอคะ ใช่ค่ะคนใต้ พูดใต้ได้ เพราะเป็นคนใต้ สวยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ถามน่าเกลียดมาก ถามไงคนไม่เห็นหน้าเห็นตา พี่จีนทำอะไรอะรับดีซีเหรอ บอกว่าคนใต้ใต้ฟ้าบนดิน เฮ้ยแม่บอกให้มาหาลูกเขย แม่บอกให้หาลูกเขยได้ก่อนมกรานี้ ผัดไหนคะคนสวย ผัดบ่ายค่ะ ชาเย็นแก้วหนึ่งกินตอนนี้นอนตอนไหนก่อน จะออกมายังจะไปซื้อของจะกลับแล้วพี่มด จะกลับแล้ว หนูเลิกงานแล้ว เส้นไหนบางพานคะ ไปท้องดิ ไม่มีเพื่อนไป ไปแล้วพี่บ๊ายบาย เข้าทำงานกี่โมงคะ เข้าทำงานก่อนบ่ายสามเอ้ย บ่ายโมง 15เลิกงาน สี่ทุ่มครึ่ง ทำไมคนดูกำลังขึ้นทำไมต้องคนดูขึ้นตอนที่หนูจะลงไลฟ์ด้วยอะ สวัสดีค่ะ วันก่อนนะทุกคนหนูจะเตือนมันมีคนทักหนูมาชื่อเสียนัทบุรีรัมย์เขาแบบน่าจะเป็นไอจีปลอมอะทักมาแบบถามว่าหนูอะ อยากได้เงิน20,000ไหม ถ้าอยากได้ให้เปิดหน้าอกให้เขาดู ทุกคนระวังนะ ไม่บ้าเลย20,000ง่วงนอนไหมง่วง ง่วงมากจะไปนอนแล้วแหละทุกคน พี่ถอนกลับกับเราเปล่า ไปไหลต่อที่ทองว้ายไม่ไหลหรอกที่ทองเขาเต้นอย่างเดียวเลย อยู่สาขาไหนครับ บางพาขาขึ้นค่ะ ดูดิ คนดูขึ้นตั้ง190ปกติพนักงานเซเว่นได้เล่นโทรศัพท์หรอหมายถึงอะไร เล่นไม่ได้ค่ะทำงานเล่นไม่ได้ ถ้าเลิกงานแล้วเล่นได้ นี่เลิกงานแล้วก็เลยเล่นได้ แถวกรุงเทพไหมบางพานค่ะอยู่ประจวบ วันที่202คนค่ะ จานน้ำโค้ก สวัสดีค่ะ อยากเจอตัวจริงอ่ะก็มาบางพานนี่ อยู่บางพาน ไม่ใช่ไกลนี่ ออกกี่โมงครับกำลังออกแล้วครับมาแล้วทุกวันเลยได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าหนูไม่